ผู้ที่ถือครองยาบ้ามากกว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ย จะถือเป็นผู้ค้า ซึ่งแน่นอนว่าโทษของผู้เสพและผู้ค้านั้นแตกต่างกันหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ต่อไปนี้เราอาจจะได้ยินกฎหมายฉบับใหม่ประกาศออกมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันปราบปราม แก้ไขและบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเขาจะมีการเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.ว่าผู้ที่ถือครองยาบ้ามากกว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ย จะถือเป็นผู้ค้า ซึ่งแน่นอนว่าโทษของผู้เสพและผู้ค้านั้นแตกต่างกันหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดว่าที่ประชุมเนี่ยเขาได้มีรายงานความคืบหน้าการจัดทำอนุบัญญัติภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติด เก้า ฉบับ ซึ่งใน เก้า ฉบับนี้มีผลบังคับใช้ไปแล้ว หก ฉบับ อยู่ในระหว่างการพิจารณา สาม ฉบับ หนึ่งในนั้นนั่นแหละครับ คือร่างกฎกระทรวงการกำหนดปริมาณยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ ซึ่งจะมีการปรับปรุงว่ายาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งก็คือแอมเฟตามีนหรือเมทแอมเฟตามีน มีปริมาณไม่เกิน หนึ่ง หน่วยการใช้หรือคิดเป็นน้ำหนักก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม พูดให้เข้าใจง่ายๆนั่นก็คือถ้าครอบครองยาบ้ามากเกินกว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ยเขาจะถือเป็นทั้งผู้เสพและผู้ค้าครับ ซึ่งทางกรมการแพทย์เขาก็ได้มีการศึกษาผลกระทบมาแล้วนะครับว่าไม่ว่าผู้เสพจะเสพกี่เม็ดก็ตาม แค่เสพเพียง หนึ่ง เม็ดเนี่ยก็มีผลกระตุ้นทางสมองแล้วนะครับ ในต่างประเทศถ้าประเทศไหนเขาประกาศจำนวนครอบครองยาน้อยลง ก็จะทำให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สืบสวนสอบสวนศาลอัยการต่างๆเนี่ยเขาจะได้ทำงานในกระบวนการน้อยลง มีผลทำให้ผู้ใช้ก็ใช้ยาเสพติดน้อยลง สังคมก็มีความปลอดภัยมากขึ้น ผู้ที่ใช้ยาก็เข้าสู่กระบวนการรักษาได้ง่ายขึ้นครับร่างกฎกระทรวงที่บอกว่าการครอบครองยาบ้า หนึ่ง เม็ดถือเป็นผู้เสพและก็ผู้ค้านั้น ทางรัฐมองว่ากฎหมายใหม่ฉบับนี้เนี่ยจะช่วยเข้ามาอุดช่องโหว่นะครับ เพราะว่าผู้ที่ครอบครองยาบ้า หนึ่ง เม็ดนั้นเขาจะถือเป็นผู้ป่วย ซึ่งก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาต่อไป แต่ถ้าหากว่าครอบครองมากกว่า หนึ่ง เม็ดขึ้นไปเขาจะถือเป็นผู้เสพและผู้ค้า ซึ่งรัฐมองว่าการออกกฎหมายมาในลักษณะนี้นั้นก็จะช่วยแก้ปัญหายาเสพติดได้สำหรับร่างกฎกระทรวงเรื่องของปริมาณการครอบครองนั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณาปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องกับการบังคับใช้ทางกฎหมายมากที่สุด เมื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะนำร่างกฎกระทรวงฉบับนี้ เสนอเพื่อขอความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ